จากความเดิมตอนที่แล้วช้างเอราวัณปะทะพระอินทร์หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นช้างเอราวัณได้กลับไปอยู่ยังโลกมนุษย์ด้วยการยอมเป็นผู้ให้อภัย ตอนเอราวัณถูกบั่นคอ เสียงคำรามสะเทือนฟ้ากึกก้องทั่วเขาไกรลาส วันที่เลือดแห่งสวรรค์ไหลปะปนกับโลกมนุษย์ นั่นคือวันที่เอราวัณช้างศักดิ์สิทธิ์แห่งพระอินทร์ กลายเป็นเครื่องบูชาให้กับโทสะของพระอิศวร ในห้วงเวลานั้นพระแม่อุมาเทวีกำลังเศร้าโศกสุดขั้ว เพราะลูกชายผู้ถือกำเนิดจากมือของนาง ถูกพระอิศวรผู้เป็นสวามีฟันคอด้วยตรีศูล เพียงเพราะไม่ยอมให้ผู้ใดล่วงล้ำเขตศักดิ์สิทธิ์ที่พระมารดาส่งน้ำอยู่ เลือดของพระโอรสไหลนองพื้นหินเสียงกรีดร้องของพระแม่อุมาเทวีสะเทือนถึงสวรรค์ชั้นฟ้า พระอิศวรได้แต่มองด้วยดวงเนตรแห่งฤทธิ์เต็มไปด้วยความสำนึกที่กลายเป็นโทสะของตนเอง เราจะคืนชีวิตให้บุตรเองด้วยหัวของสิ่งมีชีวิตแรกที่เราพบทางทิศเหนือ พระอิศวรเสด็จพร้อมเหล่าโยคีเทพพอบริวารและฝุ่นแห่งมหาฤทธิ์ ฟ้าผ่าลงกลางผืนป่าเสียงคำรามดังลั่นช้างเอราวัณปรากฏกายขึ้น กายขาวดังหิมะดวงตาแดงเพลิงมีกลิ่นอำนาจที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เราไม่ยอมสละหัวให้แม้แต่เทพผู้ใดเอราวัณคำราม พระอิศวรยกตรีศูลขึ้น เปลวไฟสวรรค์แผดเผาผืนฟ้าสายลมหมุนเป็นวง แล้วคมตรีศูลก็ตัดผ่านอากาศ เสียงดังฉึกเดียวจบ หัวเอราวัณกลิ้งลงจากบ่าเลือดศักดิ์สิทธิ์พุ่งเป็นสาย ฟ้าสั่นสะเทือนแผ่นดินร้อง พระอิศวรประคองหัวนั้นขึ้นด้วยพระหัตถ์ แล้วตรัสเสียงเยือกเย็นแต่เต็มด้วยพลังแห่งการสร้างใหม่ เลือดนี้จะไม่สูญเปล่า จากนั้นพระองค์ทรงนำหัวช้างศักดิ์สิทธิ์ของช้างเอราวัณ ประกอบเข้ากับร่างเด็กชายที่ไร้เศียรของพระคเนศ เสียงอสนีบาตดังขึ้นอีกครั้ง วิญญาณทั้งสองหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อดวงตาแห่งช้างเปิดขึ้น แสงทองเจิดจ้าก็แผ่จากพื้นหินขึ้นถึงสวรรค์ เทพทั้งหลายต่างหมอบกราบ เพราะนั่นคือพระพิฆเนศ เทพแห่งปัญญาผู้ถือกำเนิดจากเลือดความเศร้าและการให้อภัย ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ